สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ช่องที่แชร์เคล็ดลับในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจในอาชีพนี้นะคะ สามารถกด Subscribe เพื่อติดตามนะคะ ดูคลิปก่อนใครที่นี่นะคะ ที่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ หากว่าสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ นะคะ ที่แฟนเพจน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆไปที่แฟนเพจน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ ชื่อตามนี้เลยเป็นภาษาไทยเนาะนะคะ หากว่าไปตรง Facebook ส่วนตัวน้านิดไม่ค่อยสะดวกในการตอบนะคะ ข้อความมันมีหลายร้อยข้อความเลยนะ ซึ่งคนที่ถามในเรื่องของแมลงเข้าไปบางทีอาจจะโดนข้อความอื่นทับนะคะ แล้วน้านิดไม่ได้ตอบนะ ต้องขออภัย อย่าว่าน้านิดหยิ่งนะ ไม่ได้หยิ่งนะคะ ข้อความมันหายากนั่นเองนะ ให้ไปที่เพจนะคะ เพจน้านิดคนเลี้ยงแมงเนาะ ช่องทางนี้จะสะดวก เพราะว่าเพื่อนก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็ที่เข้าไปก็จะพูดคุยกันในเรื่องแมลงนะคะ ก็จะได้ คำตอบที่เร็วขึ้นนะ แล้วก็หรือไปที่ LINE แอดก็ได้นะคะนะน้านิดจะทิ้งไว้ จะเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างคลิปนะคะ คลิกดูเข้าไปได้เลยนะ สามารถเพิ่มได้แบบสะดวกขึ้นนะคะ แอดเข้าไปได้เลยนะ ส่วนคลิปนี้นะคะอันนี้จะมาแชร์ในเรื่องของ แมลง จิ้งหรีดเรานี่แหละค่ะ จิ้งหรีดเล็กนะ ตามภาพเลยจะเป็นวันแรกนะคะ2 วันก่อน ที่แตกตัวนะคะ เป็นรุ่นที่3ของน้านิดนะ 3/62 นะคะ วันแรกแตกตัวนี่คือรังไข่นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ น้านิดไม่ให้แน่นมากนะ มันหน้าร้อนนะคะ นี่ ใส่ทั้งหมด3ขันนะคะ เหมือนเดิมสเต็ปเดิม3ขัน วันแรกเลยแตกตัวน่าจะ 70% ไหม คร่าวๆทางสายตานะคะ 70% แล้วก็ อัตราการแตกตัวก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีถือว่าโอเค อบไข่ผ่านอบไข่ได้นั่นเองนะ เสียงตาบ่น อากาศมันร้อนมากเลยนะคะเพื่อน อากาศมันจะร้อนมาก คนก็อยู่ลำบาก แมงก็อยู่ลำบากนะ ไม่รู้จะอยู่มุมไหนอ่ะ มันร้อนจริงๆนะ นี่เราแสลมบังมันก็ยังร้อนนะคะ พัดลมก็ไม่มีติดให้ด้วย ต้องคอยฉีดน้ำพ่นน้ำอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับแมงเล็กเนี่ยค่ะ ที่เพิ่งฟักตัวนะ เขาค่อนข้างอ่อนแอนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญในการรอดชีวิตของเขาก็คือน้ำนะคะเนี่ยจะสังเกตว่าน้านิดใส่น้ำแบบ กระจายเต็มบ่อเลยนะคะอาหารนิดนึงที่เหลือเป็นถาดน้ำนะ ด้านล่างเองนะเราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆใส่จะเป็นต้นกล้วยนะคะส่วนใหญ่นี้จะลงต้นกล้วยใส่พื้นข้างล่างให้เขาได้กินน้ำด้วยนะ แล้วก็ใส่แผงไข่ตรงกลางเพื่อให้เขาได้ไต่ขึ้นมาด้านบนด้วยนะ นี่คือวันที่วันนี้ไม่ที่วันที่นี่คือวันนี้นะฮะซากของวันนี้ นะนี่เก็บไว้แค่3วันนะคะวันที่3เนี่ยคือวันเนี้ยเก็บออก ให้แตกแค่2วันนะคะ เพื่อลดปัญหาการแตกไซส์นั่นเองเนาะนะคะ จิ้งหรีดเล็กฟักออกจากไข่วันแรกนั่นคือ1รุ่นนะคะ ฟักวันที่2ก็คือรุ่นที่2ถ้าเราทิ้งไว้10วันมันก็จะมี10รุ่นเนาะฉะนั้นอันนี้เอาไว้แค่2วันวันที่3เอาออกนะคะให้มีแค่2รุ่นเพื่อที่จะให้เขาโตทันกัน นี่ พอหลังจากเอา รังไข่ออกนะคะ ก็ดูแลประมาณนี้นะคะ ต้นกล้วยลง น้ำลงนะก็จะประมาณนี้ รถขายของก็เยอะ <laughs> บ้านติดถนน <laughs> นี่นะคะก็จะประมาณนี้เนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้ตอนเล็กเลยถาดน้ำให้เยอะเยอะกว่าถาดอาหารนะคะ เดี๋ยวพอโตมาค่อยลดถาดน้ำแล้วก็เพิ่มเป็นถาดอาหารเนาะ จริงๆต้นกล้วยยังน้อยอยู่นะ ใส่น้อยอันนี้ต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ ตามหลักแล้วนะพอดีว่ามันมีรุ่นใหญ่ด้วย แล้ววันนั้นวันที่เอาออกเนาะ พอดีว่ารุ่นใหญ่ก็กินเยอะก็เลยเหลือมาให้รุ่นน้อยนิดนึงนะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องนับจำนวนชิ้นนะว่านิดใส่เท่าไหร่ให้เพื่อนๆใส่ให้เยอะเลยใส่กระจายไปเลยนะคะ ใส่เลยกินตั้งแต่เล็กนั่นแหละดีเลยเป็นแหล่งน้ำที่มีประโยชน์เลยนะ ถ้าเกิดว่าร้อนมากๆแมงเราจะน็อกนะคะยิ่งตัวเล็กๆด้วยบอบบางนะ กระจายให้ทั่วแบบนี้เลย นะคะยิ่งหน้าร้อนนะนิดแนะนำนะพื้นบ่อนะพื้นบ่อให้เพื่อนๆโรยแกลบด้วยนะคะ นะป้องกันแมลงเราตายนะหากว่า มันร้อนมากๆนะบ่อเรามันก็จะร้อนด้วยไงคะแล้วแมลงตัวเล็กอ่ะเขาชอบอยู่ตามพื้นบ่อ เขาไม่ค่อยขึ้นมานะ พออยู่ตามพื้นบ่อถ้าอากาศร้อนก็ตายได้นะคะเพื่อนให้เพื่อนใช้แกลบโรยก็ได้ โรยบางๆไม่ต้องหนามากนะคะเพื่อป้องกันพื้นมันร้อน อย่างน้อยมีแกลบมันก็จะได้เย็นขึ้นนะคะเขาจะไต่ไปมาบนแกลบนั่นแหละ นะนี่คือใช้สำหรับหน้าร้อนนะคะ นี่ ให้ดูภาพนานหน่อยนะให้เพื่อนๆจับรายละเอียดในบ่อนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างเนาะนะหากว่านันนี้ข้ามอะไรที่เพื่อนๆสงสัยแล้วนันนี้ข้ามไปก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวเข้ามาตอบให้เนาะ นะถึงจะตอบช้าแต่นันนี้ตอบทุกข้อความนะคะนะนันนี้ใส่ใจในคำถามของเพื่อนๆเนาะถามมาเราก็อยากได้คำตอบเนาะ นะอาจจะตอบช้าแต่ตอบแน่นอนค่ะนะช่องทางอื่นเหมือนกันนะบางทีในไลน์เนาะ ข้ามวันไปแล้วนี่เพิ่งตอบอย่างเงี้ยเพิ่งว่างเลยนะ ก็จะเข้ามาตอบนะคะตอบแน่นอนนะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยอาจจะไม่ตอบทันทีถ้าจังหวะที่แบบว่าส่งเข้ามาแล้วนิดว่างอยู่เงี้ยอาจจะได้คุยกันนะ โอเคเนาะ น่าจะ ไม่ถือสากันนะคะตรงนี้ นี่ให้ดูภาพนานหน่อย ขุยมะพร้าวเองอันนี้จะใส่น้ำแบบพอชุ่มๆนะคะไม่ให้เปียกมากถ้าเปียกมากจิ้งหรีดเล็กจมน้ำได้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำเอา ซึ่งส่วนใหญ่ในนี้จะใช้แบบ วิธีฉีดพ่นเอาอะค่ะ ฉีดพ่น มันจะมีกระบอกฉีดพ่นสำหรับพ่นน้ำอยู่แล้วแล้วสามารถปรับระดับได้นะนี่ก็จะใช้ตัวนั้นนะในการเติมน้ำให้กับจิ้งหรีดเล็กนะฮะ เติมไปเติมไปค่อยๆเติม เราต้องเติมบ่อยนึงนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนเนอะพออากาศมันร้อนทีเนี้ย มันแห้งง่ายนะขุยเนี่ยเพราะเราเติมน้ำน้อยไงคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเติมเอา นะถามว่าหน้าร้อนเลี้ยงแมงยากทำไมวุ่นวายจังนะนิดนะ มันจะวุ่นวายเพราะมันอากาศร้อนนี่แหละค่ะ แต่ที่มันเลี้ยงง่ายเพราะว่าแมงมันโตไวนะแมงมันเก่งเขาก็โตไวนะคะแป๊บเดียวเขาก็โต แต่ที่จะวุ่นวายหน่อยก็คือเขาอ่ะ จะกินน้ำเก่ง แป๊บเดียวน้ำแห้งเนี่ยค่ะเราต้องคอยดูแลในเรื่องของน้ำแล้วก็อุณหภูมิภายในบ่อนะ ต้องคอยฉีดน้ำให้นะคะ เกรงว่าเขาจะน็อกตายเนาะ คนเองก็ยังจะสลบเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะอยู่มุมไหนนะ เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่1เดี๋ยวติดแอร์ทำเป็นโรงเรือนปิดแล้วติดแอร์ดีไหมเดี๋ยวส่งข่าวให้นะเพื่อนๆนะถ้างวดนี้ถูกรางวัลที่1นะ หรือจะไม่บอกเลยก็ได้นะไม่อยากวุ่นวายนะ <laughs> ตัวนี้คือแมลงอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่นี่เลี้ยงอยู่เนาะส่วนใหญ่จะมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วล่ะรุ่นเนี้ย อันนี้เป็นรุ่นที่2/62นะคะนะรุ่นต้นคลิปจะเป็นรุ่นที่ เดี๋ยวนะอันนี้จะเป็นรุ่นที่2สินะรุ่นที่2/62อันนี้ก็จะมีรุ่นที่3/62แล้วรุ่นต้นคลิปก็จะเป็นรุ่นที่4รุ่นที่4/62ใช่รุ่นที่4/62นั่นเองนะฮะ จดไว้อยู่ทำการโน้ตไว้อยู่เพราะมันมีหลายรุ่นแล้วมันก็จะงงนะคะว่ารุ่นนี้อายุครบเท่านี้ละควรจะทำอะไรบ้างเนี่ยนี่จะมีแนวทางของตัวเองนะวางแผนในการทำงานของตัวเองด้วยนะฮะ นะซึ่งใครจะทำแบบนี้ก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะแล้วแต่แนวทางเราตอนนี้น้านิดแชร์คลิปไกด์ในเรื่องของ วิธีเลี้ยงแบบที่น้านิดเลี้ยงอยู่เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพประกอบ จะได้มองภาพที่ชัดขึ้นเพื่อที่เพื่อนๆจะได้วางแผนในการเลี้ยงได้ถูกต้องแล้วก็เตรียม ในเรื่องของเงินทุน ในเรื่องของ การเริ่มต้นว่าควรจะเริ่มต้นจากจุดไหนควรจะทำอะไรก่อนนะคะ แหล่งซื้อของวัสดุต่างๆควรจะหาจากที่ไหนนะอุปกรณ์บ่อควรจะใช้บ่อแบบไหนนะมันก็จะมี รายละเอียดเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นข้อดีข้อด้อยของแต่ละแบบ นะคะ อันนี้มองว่ามันดีไงเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เมื่อก่อนอันนี้ก็หาความรู้ใน YouTube อ่ะเห็นประโยชน์ของมันนะอันนี้ก็เลยอยากแชร์ความรู้แบบนั้นบ้างนะคะให้กับเพื่อนๆใหม่เลยนะบางคนบางท่านอาจจำเป็นต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะจำเป็นที่ต้องมาดูแลลูกๆดูแลครอบครัว แล้วก็ที่ทำงานอยู่ไกลไปก็เลยต้องลาออกมาทำให้ขาดรายได้ตรงนี้นะนี่ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายคนจะ เห็นคลิปที่น้านิดแชร์ไว้นะคะแล้วก็ ทำมัน ให้เป็นรายได้เลี้ยงดูครอบครัวให้ได้อยู่ดูแลพ่อแม่ให้ได้อยู่ดูแลลูกๆให้มีรายได้ส่งเสียลูกๆเรียน ให้มีรายได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้นะคะนะ หาความรู้เพิ่มเติมเยอะๆนะคะในช่องนี้จะทิ้งแนวคิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดนะ ทำการตลาดไว้ให้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคภัยต่างๆเทคนิคเคล็ดลับอะไรต่างๆนะคะในนี้จะลงไว้ให้หมดเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะคะไม่อยากให้เพื่อนๆ เขาเรียกว่าไงในนี้เป็นคนลองผิดนะแล้วกันเนาะลองถูกลองผิดให้อย่างนี้แล้วกันนะคะในนี้ลองถูกลองผิดให้มาแล้ว ทีเนี้ยสิ่งที่น้านิดบอกก็คือจะเป็นวิธีที่ถูก ที่น้านิดใช้อยู่แล้วน้านิดคิดว่าได้ผลนะแต่ว่าวิธีที่น้านิดใช้อยู่นี่ก็ต้องขอบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนไปได้นะคะตาม หนึ่งแหละมันเกี่ยวกับเรื่องอากาศด้วยบางทีอากาศมันก็จะมีแนวทางเลี้ยงอีกแบบนึงนะคะถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวก็จะมีแนวทางเลี้ยงอีกแบบนึงนี้นะคะอันนี้ก็จะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะได้เป็นแนวทางด้วยนะคะ หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะคะ หากว่าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาทางช่องทางที่นิดบอกไว้ตามต้นนะคะนะยินดีให้ข้อมูลนะหวังว่าทุกท่านจะเลี้ยงแมงให้เฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะอวยพรให้โชคดี ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลาตรงนี้สวัสดีค่ะ